สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอม วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู ต้นโทงเทงนะคะ เป็นโทงเทงไทยนะคะ ไม่ใช่โทงเทงฝรั่งนะคะ ดกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกเต็มเลยนะคะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กินนะคะ โทงเทงเป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ มีสรรพคุณมากมาย ทั้งรากทั้งต้น ทั้งดอกนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมที่จะบอกก็คือที่เคยใช้อยู่ประจำนะคะ ก็คือใช้ลูกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาเวลาสุกมาจะกินมีรสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่บางบางสายพันธุ์นะคะก็จะหวานสนิทเลย แต่บางชนิดลูกจะเล็กกว่า ก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็ออกขื่นนะคะ ลูกของเขาเป็นสมุนไพรที่แก้การอาการเป็นแผลในปาก เป็นแผลที่โคนลิ้นหรือว่าแก้ร้อนในได้นะคะ ก็ใช้ลูกนี้กินครั้งละสองสามลูกนะคะ กินวันหนึ่งก็ถ้าเรามีเวลาก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ แต่พอถึงช่วงเย็นหรือว่าเช้าวันใหม่นะคะ อาการที่เป็นแผลหรือว่าเจ็บลิ้น เจ็บโคนลิ้น กระพุ้งแก้มเป็นแผลนะคะ จะหายเลยนะคะ หายสนิทไปเลย ไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำ แผลนั้นก็จะค่อยๆคืนดีนะคะ เป็นปกตินะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เมื่อปีที่แล้ว เป็นร้อนในนะคะ ก็เก็บกินหายโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอซื้อยาแพงๆมารับทานนะคะ หรือว่ามาป้ายลิ้นมาทาโคนลิ้นอะไรประเภทนี้นะคะ แต่กินลูกโทงเทงไปหาย หายโดยที่เราไม่ต้องหาหมอแล้วก็ไม่มีอันตรายด้วยนะคะ แถมเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยกินนะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็สามารถที่จะสมานแผลในปากที่โคนลิ้นได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ข้างบนนี่มีดอกนะคะ ดอกยังเยอะนะคะ ส่วนข้างล่างก็นี่ ดกเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ เขามาขึ้นเองนะคะ ขึ้นในซุ้มเลยก็เลยเก็บไว้นะคะ ต้นใหญ่แล้ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับ ต้นโทงเทงสมุนไพรไทย ที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ